สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้กลับเข้ามาพูดคุยกัน ในเรื่องของทุเรียนใบเหลืองนะครับ เป็นทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกใหม่นะครับ อายุยังไม่ถึงหนึ่งปีเนาะ ใครที่เจอปัญหาเรื่องของทุเรียนใบเหลืองอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีการในการแก้ไขแล้วก็ มา พูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมใบมันถึงเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสวนนี้ให้เป็นกรณีศึกษานะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยแปลงนี้นะครับปลูกอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ปลูกที่จังหวัดสกลนครแล้วทีเนี้ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฟ้าปิดนะครับ ฟ้าปิดก็คือพายุเข้านะครับ พายุเข้าเสร็จแล้วเนี่ย ฟ้ามันปิดต้นไม้มันไม่ได้รับแสงนะครับ ทีแรกเลยไม่ได้รับแสง ก็เลยเปิดสแลนออกนะครับ เปิดสแลนออกอ่าให้เขาได้รับแสงทีเนี้ยพอเปิดเสร็จแล้วนะครับ แดดมันมาแบบ โอแรงมากนะครับ แดดจัดแบบ สองสาม อาทิตย์เลยต่อเนื่องเลยไม่มีฝนเลยนะครับ แดดจัดต่อเนื่องไม่มีฝนเลยทีเนี้ย ทุเรียนเกิดอาการ เหลืองแดดนะครับ หรือน็อกแดดนั่นเอง เพราะว่าเขาเคยอยู่ในสแลนมาตั้งแต่ปลูกแล้วนะครับ พอเราเปิดสแลนออกเนี่ยใบก็จะค่อนข้างที่จะมีสีเหลือง เพราะว่าโดนแดดเผานะครับ โดนแดดเผาใบนั่นเอง ก็อีกอย่างหนึ่งส่วนนี้นะครับ เรื่องระบบน้ำการให้น้ำเนี่ยเป็นหัวเหวี่ยงนะครับ เป็นหัวเหวี่ยง สวนไหนที่ ทำอยู่นะครับ ที่เป็นหัวเหวี่ยงอยู่ก็ดูแลเรื่องของน้ำให้ดีนะครับ ส่วนนี้เวลาให้น้ำแต่ละทีเนี่ยน้ำมันจะเหวี่ยงออกไปนอกโคนนะครับ นอกโคนซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ทีเนี้ย ในการให้น้ำคิดว่ามันพอนะครับ มันเหวี่ยงออกนอกโคนไปแล้วคิดว่ามันเปียกพอแล้วที่ไหนได้นะครับ ในโคนจริงๆเนี่ยแทบไม่มีน้ำเลยแห้งเลยนะครับ เปียกแค่ผิวนิดเดียว เอานิ้วจิ้มเข้าไปเนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะครับ มันทำให้รากฝอยมันเนี่ยเสียหายนะครับ เพราะว่าตอนปลูกใหม่ๆเนี่ยรากฝอยเขาเนี่ยก็ต้องการน้ำเนาะ ต้องการน้ำเพื่อที่จะรากระบบรากจะได้เดิน ทีนี้มันเจอปัญหาเรื่องของน้ำไม่พอที่โคนอีกนะครับ มันไปเปียกอยู่แต่ไปเปียกข้างนอก ข้างในโคนนี่แห้งนะครับ แล้วระบบรากฝอยก็เลยมีปัญหา พอมีปัญหาเสร็จแล้วเนี่ย โดนแดดนะครับ โดนแดดเผาใบ ใบมันคายน้ำได้เยอะทีเนี้ย นะครับ ใบมันคายน้ำได้เยอะ ถ้าเกิดระบบรากมันเอาขึ้นไปไม่ทันเนี่ยนะครับ ใบก็จะเหลืองๆแบบนี้แหละนะครับ เหมือนโดนแดดเผา ทีเนี้ยแนวทางในการแก้ไขเนาะหนึ่งเลยนะครับ ในช่วงไหนที่มันแดดร้อนจัดๆเนี่ยเราอาจจะเอาสแลนเนี่ยกลับขึ้นมามุงอีกทีนึงนะครับ ช่วงปีแรกเนี่ยปลูกที่อีสานค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยนะครับ ตัวเนี้ยผมพูดเลยใครที่ปลูกอยู่ที่อีสานเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอปัญหาเรื่องนี้กันหลายๆสวนเลย ผมว่าเหลืองกันแทบทุกสวนนะครับ ส่วนไหนที่ไม่ได้กางสแลนเนาะหรือเอาสแลนออกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ในช่วงที่มันเป็นแดดจัดๆเนี่ยเราเอาสแลนขึ้นมากาง แล้วก็คุมเรื่องน้ำถ้าเกิดเราเป็นหัวเหวี่ยงเราก็อาจจะหลีลงมานะครับ หลีลงให้มันน้ำเนี่ยเหวี่ยงอยู่ในแถวๆบริเวณโคนเนี่ยซะส่วนเยอะนะครับ มันเปียกมันแฉะไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเรายกโคกขึ้นอยู่เนาะ เดี๋ยวมันก็ไหลออกไปด้านข้าง เดี๋ยวมันก็แห้งนะครับผม ก็ไม่ต้องกลัวตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารากมันจะเน่าหรืออะไรนะครับ ปลูกในอีสานเนี่ยถ้าเกิดยกโคกขึ้นโอกาสรากเน่าโคนเน่านี่น้อยมากนะครับ ถึงแม้จะเป็นทุเรียนเล็กก็ตามนะครับ ยกเว้นเสียจากเราเอาอะไรไปคุมโคนเขาแบบมิดชิดเลยนะครับ เนี่ยมีโอกาสรากเน่าได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้ว ปุ๋ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับ ใส่ได้เลย เราอาจจะเสริมเข้าไปให้เขาเพราะว่า อ่ามันได้ฝนได้แดดด้วย ถึงมันจะเป็นแดดร้อนจัดก็ช่างนะครับ ทีเนี้ยใบมันเริ่มจะเสียแล้วนะครับ ใบมันเริ่มจะเสีย ใบมันเหลือง มันเริ่มจะเสื่อมสภาพ ต้นเขาเนี่ยก็ต้องสร้างใบใหม่ ถอดยอดถอดอะไรกันใหม่นะครับ นี่แหละช่วงที่เขาต้องการปุ๋ยเลยนะครับ ก็ให้ทางดินไปเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณสักต้นหนึ่งก็ประมาณกำมือเล็กๆนะครับ ก็หว่านบริเวณรอยต่อ เพราะว่าระบบรากก็อยู่แถวๆนั้นนะครับ เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่เนาะ สองสาม เดือนเองไม่ถึงปีนะครับ หรือห่างจากโคนต้นประมาณประมาณคืบหนึ่งนะครับ ง่ายๆเลย สมมุติว่านี่เป็นโคนต้นเนาะ ใส่ห่างประมาณโคนต้นประมาณคืบหนึ่งรอบๆนะครับ ไม่ต้องขุดไม่ต้องฝังนะครับ โรยธรรมดาเลย แนะนำเป็น อินทรีย์ เค บี หกสามสาม นะครับ หรือจะใส่สูตรเสมอก็ได้ หรือจะใส่เป็นเคมีก็ได้นะครับ ดูแลเรื่องน้ำให้ดี อย่าให้น้ำมันแฉะแล้วมันแห้งเกินไปนะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบถามว่าฉีดได้ไหมก็ฉีดได้นะครับ ฉีดได้เหมือนกัน ในกรณีใบเหลืองแบบนี้มันไม่ได้เป็นโรคนะครับ มันไม่ได้เป็นโรค คือใบเขาเนี่ยยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ แต่อาจจะโทรมแค่นั้นเองนะครับ เราอาจจะฉีดปุ๋ยทางใบเสริมเข้าไปนะครับ ท่านมีแมกนีเซียม แต่พยายามอย่าใช้เปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับ ให้ใช้แบบตัวรวมธาตุนะครับ ง่ายๆเลย ไปลองไปหากันดูนะครับ ตัวรวมธาตุที่มันรวมทุก ธาตุอาหารรองเสริมแทบจะทุกตัวเนี่ยนะครับ ไว้ในถุงเดียวกันเนี่ย ไปหาดูมีโอ้หลายยี่ห้อมากนะครับ อ่า มีกิฟเฟอรินก็มี ชาลินเฟสก็มีนะครับ โอ้เยอะแยะนะครับ ลองไปหากันดู อ่า ฉีดได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วกันเผื่อเผื่อเผื่อใครที่ที่ไม่มีเนาะ แต่ตัวนี้ก็ไม่แนะนำว่าให้ฉีดบ่อยนะครับ ฉีดบ่อยมันก็ไม่เป็นผลดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็พยายามเหมือนเราเสริมให้เขาทางใบเนาะ ระบบรากมันมันอาจจะพังเสียหาย หรือสวนไหนระบบรากไม่พังไม่เสียหายอย่างเงี้ย แต่ใบโดนแดดนะครับ เราอาจจะเสริมปุ๋ยเนี่ยไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อช่วยเขา แต่เราไม่ได้ให้เขาให้เขากินแบบประจำนะครับ อาการแบบนี้เราต้องให้เขาฟื้นต้นด้วยตัวเขาเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเสริมแต่ทางใบทางใบอย่างเดียว บางทีใบมันไม่รับหรอกนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยบางทีฉีดเข้าไปใบใบใบมันก็ไม่รับก็จะไหม้ไปนะครับ ใบก็จะไหม้ไปแล้วก็ เหลืองร่วงลงไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไปเสริมทางใบเขาเยอะๆนะ ในกรณีที่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ทีเนี้ย ถามว่า ใส่ปุ๋ยเนี่ยเราใส่ ได้เยอะขนาดไหนแล้วก็บ่อยขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเป็นอาการใบเหลืองอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีแดดสลับฝนมีแดดสลับฝนแดดค่อนข้างที่จะอุ่น ความร้อนเนี่ยเริ่มจะน้อยลงนะครับเริ่มมีเมฆมีอะไรแดดลำไรลำไรเหมือนมีเมฆบ้างมีแดดบ้างมีฝนบ้างนะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะบางสวนนี้ไม่ต้องทำอะไรมันก็เขียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็เขียวมันก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมถอดยอดใหม่แล้วก็ใบพวกนี้ก็จะเริ่มร่วงลงไปนะครับเพราะว่ามันเริ่มจะหมดอายุไขเนาะมันติดมาตั้งแต่ต้นพันธุ์นะตั้งตั้งแต่ตอนปลูกใหม่ๆเลยมันเป็นใบเก่าพูดง่ายๆนะครับ แล้วทีเนี้ย ปุ๋ยเนี่ย อาการแบบนี้มันจะเริ่มถอดยอดมาใหม่เนาะ ทุกสวนแหละผมคิดว่าทุเรียนเล็กนะครับเริ่มจะถอดยอดมาใหม่ เราใส่ปุ๋ยไปตอนนี้หกสามสามตัวเนี้ยนะครับตอนยอดปลีแดงเนี้ยเราก็ไปเสริมอีกทีหนึ่งตอนที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ นะครับที่ใบมันกางออกมาแล้วนะครับ กางออกมาแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไปน้อยๆไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แค่ประมาณครึ่งกำมือก็ได้นะครับครึ่งกำมือหรือกำมือหนึ่งก็ได้เราไม่ต้องใส่เยอะหรอกส่วนมากและปัญหาแบบนี้นะครับ เจ้าของสวนเนี่ยจะคิดซะว่ามันไม่พอปุ๋ยหรือ มันน้ำเกินหรือมันไม่เป็นโรคเป็นราอะไรไปต่างๆนานานะครับก็จะสรรหาปุ๋ยสรรหายาอะไรหลายๆอย่างมาฉีดอัดอัดอัดเข้าไปทีนี้ นั่นแหละครับส่งเสริมให้มันตายโดยแท้นะครับ ต้องดูให้ดีๆและใจเย็นๆนะครับแนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับถ้าเกิดอาการทุเรียนท่านใบเหลืองแบบนี้นะ ผมอยากให้ใจเย็นๆดูแลเรื่องน้ำนะครับลดน้ำลดอะไรให้ดูแลแบบบ้านๆเลยนะครับเราไม่ต้องไปเยอะอะไรกับเขานะครับสมมติว่าเรารู้แล้วว่ามันเหลืองแดดใช่ไหมเรารู้ว่ามันมันเหลืองแดดเสร็จแล้วเราก็ ดูแลเรื่องความชื้นในดินนะครับดูแลเรื่องความชื้นในดินให้น้ำก็ ให้อย่างสม่ำเสมออย่าปล่อยให้ดินมันแฉะอย่าปล่อยให้ดินมันแห้งนะครับฝนไม่ตกติดต่อกัน สองสาม วันก็ให้น้ำแดดร้อนจะจัด สามสี่ วันหรือ สองสาม วันติดกันเราก็เดินเอาสแลมขึ้นไปมุงซะมันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับในช่วงแรกๆถ้าเกิดใครอยากให้มันสวยนะ นะครับถ้าเกิดใครอยากให้มันสวยก็ลองทำตามดูนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะปล่อยตามธรรมชาติก็ได้ไม่เป็นไรครับเราเปิดสแลมออกไปแล้วก็เปิดไปเลยใบเหลืองก็ปล่อยเขาเหลืองไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ได้ยอดใหม่มาใบเก่าก็จะเริ่มจะหมดสภาพสลัดร่วงลงไปนะครับทิ้งลงไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถทำได้แต่ทีเนี้ยเหตุผลที่ผมมาทำวิดีโอนี้ขึ้นมาผมอยากให้มันเก็บใบเก่าอยู่ด้วยนะครับ อยากให้มันเก็บใบเก่าอยู่ด้วยไม่อยากให้มันสลัดยอด อ่า อ่าสลัดใบเก่าทิ้งและยอดใหม่มาแทนอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้ไอ้ใบเก่าเนี่ยมันไปสลัดในช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวอะครับพูดง่ายๆเลยเนาะเหมือนเหมือนเหมือนเรายื้อเวลาให้ใบเก่ามันอยู่บนต้นอีกสักหน่อยนึงนะครับอีกสักหน่อยนึงให้มันได้เลี้ยงยอดอ่อนที่มันถอดออกมาใหม่เนี่ย ให้มันมีความแข็งแรงก่อนนะครับแล้วค่อยปลดประจำการเขาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาสแลมออกตอนนี้มันเหลืองตอนนี้นะครับถ้าเกิดมันเหลืองไม่กลับอย่างเงี้ย มันเหลืองไม่กลับหรือต้นมันไม่สมบูรณ์พอไม่มีกำลังพอที่จะฟื้นตัวเองใบก็จะสลัดลงไปยอดใหม่ก็จะถอดออกมาแต่เป็นยอดที่ไม่สวยนะครับ สั้นๆเล็กๆนะครับประมาณนี้เนาะ เผื่อใครที่ มีปัญหาเรื่องอะไรนะครับก็เดี๋ยวคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับ วิดีโอนี้ก็ ทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ